ค่ะวันนี้นะคะเคจะทำปลาส้มสูตรสามวันกินได้นะคะ ก็มีปลานะคะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ ปลาประมาณครึ่งกิโล ข้าวนะคะสองขีด กระเทียมสามหัว เกลือสองช้อนแกง แล้วก็ผงนัวผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟค่ะ มาทำกันเลยนะคะ ปลานะคะครึ่งกิโลค่ะ หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปเลย เกลือสองช้อนแกง น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟ ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ กระเทียมสามหัว ข้าวสวยนะคะสองขีด แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปลาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า เวลาทอดก็ทอดง่าย กินง่าย ขยำจนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เข้าเนื้อปลาแล้ว เนื้อปลาแข็งเด้งใสแล้วค่ะ ใส่ถุงร้อนเลยค่ะ แล้วสามวันเราก็จะมาทอด เสร็จแล้วนะคะ ใส่ถุงได้สองถุงค่ะ นี่ค่ะ เวลาทอดก็ เราก็เอามาทอดทีละถุง เพราะว่าทอดทีเดียวหมดนี่กินไม่หมดค่ะ นี่นะคะ สามวันเราจะมาทอดกันค่ะ